โอเค สวัสดีกูช่อง polo bom B O M สองเจ็ดสี่สอง วันนี้จะมาหนึ่งหนึ่งอาร์ไปกับเพื่อน กับไก่ เราจะเล่นตัวเดีย เล่น เล่นฟอร์เรนดีไหมวะ นี่นี่เล่นโพสไนเปอร์ นี่เอลสุ มา กูจะยิงให้ ให้มันร้องเลย ปากดี อ่ะเจอวอลคาร์ดว่ะ เขาจะเปิดนี่ไหมวะ มัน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 จะหกโมงเนี่ย เปิดเพื่ออะไรไม่รู้ เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ มา เดี๋ยวนะ ลาไปก่อนลาไปก่อน ไก่ มา พลสไนเปอร์ของแท้ อืม ทุกนัด เอามีอะไรมึง เอามีอะไร
No one trespasses unpunished.
เดี๋ยว เอามีอะไร เอามีอะไร <laughs> ควาย <laughs> โคตรควายเลยแม่ง
Day to win.
เราเน้น นี่ เราเน้นติด เราเน้นตีเร็วนะ เรายิงไม่แม่นเท่าไหร่เราเน้นตีเร็ว
Eye of the Falcon.
ซูม นี่เคยังโดนยิงโดนอ่ะแม่นเปล่าแม่นเปล่าแม่นเปล่า เอ้ยครัวอะไรอ่ะ โง่ ไก่ ไก่ เดี๋ยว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 นี่เถอะ ซูม ทำไมไม่ออกมาวะ อ้าว เอลสุมันคิดดิเหรอ ฮิลูกไก่วะแม่งโอ้มามาแล้วมาแล้ว ไก่มาแล้ว ทำเพี้ยอะไรทำเพี้ยอะไร ทำเพี้ยอะไรเอ้ยเราเป็นพลสไนเปอร์ อือ ยิงฟรียิบหายเลยกู ยิง ยิง ยิง
And gentle on the trigger.
มีอะไรมีอะไร จะเออ
Shots. A hundred
เออ ไอเออไอเออไอสัตว์ เก่งเหรอ ความจริงวัวขาดมันชนะเอลสูเนี่ย หนึ่งเนี่ย ถ้ามีของนะ อืมอัดหน้าไปสัตว์อัดหน้าไป มาดิ โอ้ย ยิบหายกดผิด เอียงอย่างโค้งเลย ไม่ตีคิดตีกูเฉย ดูดูเล่นดูมันเล่นดูมันเล่น ดูมันเล่น อ่าเอาไงยังไง ยังไงยังไง เอียงโง่เลยเหี้ย เอาไงตายไหมน่ะ อ้าวอ้าวอ้าวยี่ ตายแน่ เต็มเต็มเต็ม โง่ โง่เง่า ต้องขออภัย กับเสียงไงนะเสียงประกาศลำโพงจากหมู่บ้าน เขาประกาศโควิด
A hundred shots. A hundred hits.
ซูมซูม ดักยิงอีสปอร์ต มันโง่มันโง่ มันโง่มันโง่โง่ โง่ ตายตาย ตายไปซะ ได้ได้ได้ กวางนี่แม่งเลยอะไร กวางนี่แม่งเลย <laughs> เออสามจุดสามจุด โซมโซม จะได้เห็นตอนมันมา มาเดี๋ยวมา ไม่มาว่ะโอ้ยมาโอ้โหไอ้เหี้ยปืนลั่น ปืนลั่นทำไมน้องมีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าน้อง มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าเจ็บไหมน่ะเจ็บไหมน่ะ ไม่ไม่ออกตายนะ อ้าวกูพูดนะ ไม่มีไม่ใช่ว่าวว่ะ มาดิมาดิมา หนึ่งมา ดูนะดูนะ โพไซเปอร์ ตูมตายแล้วไอ้เหี้ย เอายังไงยังไง <laughs> ยังไง ยังไง เอ้ยยังไม่ตาย มาดิเอ้ยกูตาย <laughs> โอ้ยเย้ย ยังหลอกดาวกู เดี๋ยวเอาไงดีวะ เอาล็อกคิว ล็อกคิวมันปรับแหมเนี่ย เพิ่มเกาะแต่ ออกเอากันเวทออก เราออกเน้นเอาตัวรอดนะ เน้นคีเน้นคี เริ่มพอสไนเปอร์ ยิงแม่งไปทีนึงเฮ้ยตึกอยู่เนี่ย ตบมูลาป่าวะ อุ้ยว้าวว้าวว้าวเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรมึง โหอะไรอะเก่งมากเหรอ เก่งเหรอ อุ้ยเหี้ยว่าว เอายังไงเออเหี้ยอะไรมึงเออเหี้ยอะไร เออเหี้ยอะไรเออเหี้ยอะไรมึงยิงตดม้าไปมึงอ่ะ
Lining up the perfect shot. Ready and waiting. No one trespasses unpunished.
อืมไม่โดนหรอไม่โดน อืม หนึ่งนัดหนึ่งนัด <laughs> เจ็บเจ็บ <laughs> กลับบ้านกลับเพื่อนเออเอาเลือดเก่งอยู่เก่งอยู่เอาเลือดเอาเลือดต้องตักมาเพื่อนเลยวะ แทนที่มันจะมันจะเจอเยอะกิฟไอ้เหี้ยนี่โง่ใช่ไหมไอ้ควาย
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกา ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
อืมอ่าตายเลยตาย อัดหน้าไป เจ็ดโตแล้วอ่ะ
Looking for the perfect spot.
ออกไอเดีย เราเน้น full damage นะ เพราะว่ามันไม่ออกเกาะอะไรขนาดนั้น ฮะ
A hundred shots,
ยิงอ๋อเฮียไม่โดนนี่หว่า
a hundred hits.
อืมอันหน้าไปอ้าวหัวอะไรอ่ะหัวอะไรอ่ะหัวอะไรอ่ะ มันทำกูไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมกูไอ้เหี้ยมันเจ็บมันเหลี่ยมกูไอ้สัตว์อ้าวได้
Lining up the perfect shot.
นี่เหลี่ยมกูใช่ไหมเหลี่ยมกูใช่ไหมไอ้นี่ไม่ไม่ไม่สนคลิปเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่สนคลิปเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวของก่อน เฮ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
Primed and ready.
มามามา
No one trespasses unpunished.
เอ้าบัก
Your scalp is mine!
เฮ้ย เอสูบักเหรอวะ มึงทำเหี้ยแม่งวะ โง่ชิบหาย โอ้ย เอลสูมันติดขี้เดี๋ยววะ